นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้คาบแรกนะคะ คาบแรกของวันนี้ครูก็มีกิจกรรมเรียนยิ้มมาให้นักเรียนทุกคนได้ทำกันนะคะ ใส่ของอะไร โอเค คาบแรกเนาะ โอเค รู้จักกิจกรรมตบมือตบตักตบไหล่ไหม มือ มือ มือน่ะ รู้จักไหม เดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังนะ แล้วเราก็ทำตาม โอเค เราจะร้องว่า มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ มือ มือตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ ครูจะร้องแล้วให้นักเรียนทำตาม โอเคไหม มือ มือ ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ อันนี้จะเร็วขึ้นนะ โอเค มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ มือ ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ โอเค เก่งมาก โอเค ครูมีคำถาม เป็นคำถามที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว ทำไมเราถึงรู้สึกร้อนเวลาที่เราโดนแสงอาทิตย์ เพราะอะไร มีใครรู้ไหม
สว่างครับ
เพราะอะไรคะ เพราะแสงอาทิตย์มันแผ่อะไร แผ่อะไรมาหาเรา แผ่รังสีมาใส่เราใช่ไหมคะ ทำให้เรารู้สึกร้อน แล้วทำไมเวลาที่เราจับช้อนที่อยู่ในน้ำร้อนอะ แล้วทำไมมือเรามันรู้สึกร้อนไปด้วย เพราะอะไร เพราะว่าช้อนมันนำความร้อนมาสู่มือเราใช่ไหมคะ แล้วทำไมเวลาทำไมหม้ออะ หม้อมันเป็นสแตนเลสใช่ไหม แล้วทำไมตรงที่จับอะ ตรงที่จับอะมันจะเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ มันทำเป็นพลาสติกเพราะว่าอะไร มันจะช่วยให้มันไม่ร้อนขึ้นใช่ไหมคะ เพราะพลาสติกมันเป็นอะไรคะ ฉนวนอะไร ฉนวนความร้อนใช่ไหม โอเค แล้วทีนี้เวลาที่น้ำมันเดือดใช่ไหม น้ำมันเดือด ทำไมเวลาที่เราเอาหน้าไปใกล้น้ำอะ ไอน้ำอะ เราจะรู้สึกร้อนไหม เวลาที่เราเอาหน้าไปใกล้ใกล้หม้อที่มันเดือดอะ มันมีไอน้ำผุดขึ้นมาใส่เรา รู้สึกร้อนไหม ร้อน เพราะว่าอะไรคะ ไอน้ำมันพาความร้อนจากข้างล่างใช่ไหมคะ มันลอยขึ้นมาสู่หน้าเรา ทำให้หน้าเราเนี่ยรู้สึกร้อนใช่ไหม โอเค โดยครูจะแทนนะคะ ครูจะแทนลูกบอลลูกนี้เป็นความร้อน แล้วให้เพื่อนๆของเราเนี่ยเป็นตัวกลาง เหมือนกับรูปที่หนึ่ง ที่ว่าเป็นการนำความร้อนนะคะ เห็นไหมรูปที่หนึ่ง รูปนี้ เห็นไหม โมเลกุลเนี่ยมันจะเรียงชิดติดกันใช่ไหมคะ แล้วอันนี้คือความร้อน แล้วครูจะสั่น ครูจะสั่นอย่างเงี้ย ความร้อน อันนี้คือความร้อนนะ อันนี้คือตัวกลาง การนำความร้อนมันอาศัยตัวกลางไหมคะ อาศัยใช่ไหม ที่เราเคยเรียนมา ครูก็จะสั่นสั่นสั่นแบบนี้ แล้วครูก็จะส่งต่อไปให้คนนี้ คนนี้ก็สั่นต่อไป สั่นส่งต่อไปให้เพื่อน ส่งต่อไป มันจะสั่นสั่นสั่นต่อไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายนะคะ แล้วทีนี้เราจะเห็นว่าเพื่อนได้เคลื่อนที่ไหม ได้อยู่กับที่ใช่ไหม เพื่อนไม่ได้เคลื่อนที่ แต่ว่าเพื่อนสั่นแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้เคลื่อนที่ แค่สั่นเฉยๆนะคะ ไม่ได้เคลื่อนที่ แล้วก็นำความร้อนส่งต่อไป ส่งต่อไป เหมือนกับหม้อที่ครูให้ความร้อนกับหม้อแล้วหม้อก็จะส่งต่อไปทำให้น้ำรู้สึกร้อนขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนช้อนอะช้อนมันอยู่ในน้ำร้อนใช่ไหม ครูก็เอามือไปจับช้อนอย่างเงี้ยช้อนมันก็จะรู้สึกแบบมันจะทำให้มือเราร้อนขึ้นก็เหมือนว่าครูนำความร้อนเนี่ยครูเป็นต้นกำเนิดความร้อนใช่ไหมครูก็จะส่งความร้อนต่อไป ส่งต่อไปกับเพื่อนเรื่อยๆแล้วความร้อนก็จะไหลไปเรื่อยๆโดยการสั่นแต่ว่ามันเพื่อนไม่ได้เคลื่อนที่นะแต่สั่นสั่นสั่นต่อไปเรื่อยๆส่งความร้อนไปเรื่อยๆจะทำให้คนสุดท้ายรู้สึกร้อนไปด้วยจากที่เพื่อนเขาไม่ได้ร้อนคนสุดท้ายเพราะว่าตอนนี้ความร้อนส่งไปอยู่ตรงนู้นแล้ว โอเคต่อไปทีนี้คุณจะให้เพื่อนส่งความร้อนอีกแบบหนึ่งก็คือเราจับก่อนแล้วเราเดินส่งไปให้เพื่อนเดินไป คนต่อไปก็เดินส่งต่อไป ส่งต่อไปอย่างนี้ส่งกลับไปอย่างนี้โดยที่เพื่อนเคลื่อนที่ไหมตอนนี้ เอาส่งมาส่งกลับมาเคลื่อนที่ใช่ไหมคะแล้วอันนี้คืออะไรความร้อนใช่ไหมเพื่อนเคลื่อนที่โดยการพาความร้อนไปด้วยใช่ไหมคะอันนี้ความร้อนพาความร้อนไปด้วยอันนี้เขาเรียกว่าการอะไร การพาความร้อนใช่ไหมคะตัวกลางเนี่ยเคลื่อนที่ไหม เคลื่อนที่นะคะแล้วก็ส่งพาความร้อนไปส่งต่อไปเรื่อยส่งต่อไปเรื่อยให้คนที่ร้อนไปด้วยโดยการที่แบบเดินไปด้วยเป็นคือการเคลื่อนที่ไปด้วยอย่างนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าการอะไรคะ การพาความร้อนโอเคค่ะต่อไปอันสุดท้ายคือการแผ่รังสีความร้อนนะคะแผ่รังสีความร้อนก็คืออันนี้คือต้นกำเนิดความร้อนเนาะ การแผ่รังสีความร้อนจะแผ่ออกไปโดยการที่ไม่ผ่านใครเลยมันจะไปอย่างนี้เลยมันจะไปไม่ว่าทิศทางมันสามารถแบบไปได้เลยอ่ะแบบอย่างเงี้ยมันก็ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางไม่ต้องผ่านเพื่อนเราสักคนเลยมันสามารถแผ่ออกไปได้ทุกทิศทางนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการอะไรคะ การแผ่รังสีความร้อนเขาใส่ตัวกลางไหมการแผ่รังสีความร้อนนี่ไม่ได้ใส่ตัวกลางใช่ไหมคะไม่ได้ผ่านเพื่อนเราเลยสักคนมันสามารถแผ่ออกไปได้เลยอันนี้เขาเรียกว่าการแผ่รังสีความร้อนก็จากการทำบทบาทสมมตินี้ก็หวังว่าเราจะทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้นว่าแบบมันต้องอาศัยตัวกลางไหมอะไรอย่างนี้เราก็จำว่าเอ้ยการนำความร้อนเพื่อนใส่ไปกับที่นะเพื่อนไม่ได้เคลื่อนที่แต่ว่ามันอาศัยตัวกลางส่วนการนำความร้อนที่อาศัยตัวกลางไหมการนำความร้อนเอ้ยการพาความร้อน อาศัยโดยการตัวกลางเคลื่อนที่ไหม เคลื่อนที่ไปด้วยใช่ไหมคะแล้วการแผ่รังสีความร้อนล่ะ อาศัยตัวกลางไหม ไม่ได้อาศัยตัวกลางแล้วก็การแผ่รังสีความร้อนสามารถแผ่ความร้อนได้ทุกทิศทางเหมือนกับพระอาทิตย์ที่ส่งความร้อนมาให้เราโดยที่ไม่ได้ผ่านอะไรเลยโอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนๆเป็นตัวแทนการ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่ม3วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการถ่ายโอนความร้อนค่ะ การพาความร้อน โมเลกุลน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำ จะเคลื่อนที่มายังก้นภาชนะ โมเลกุลที่มีอุณหภูมิสูง จะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนค่ะ การแผ่รังสีความร้อน ความร้อนจากดวงอาทิตย์ถ่ายโอนผ่านอวกาศโดยการแผ่รังสีความร้อน ซึ่งเป็นการถ่ายโอนความร้อนโดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางค่ะ
โอเคค่ะ เราได้วาดแบบจำลองการถ่ายความร้อนโดยการนำความร้อน การพาความร้อนแล้วก็การแผ่รังสีความร้อนไปแล้วนะคะ โดยเรารู้ไหมว่าการที่สามอย่างนี้อ่ะการถ่ายความร้อนเนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ก็คือ เช่นการนำความร้อนเราก็จะใช้ในการทำหม้อที่มีการนำความร้อนเราจะใช้เหล็กในการทำหม้อเพื่อที่จะนำความร้อนได้ดีจะทำให้น้ำเนี่ยเดือดไวเพราะว่าหม้อเนี่ยทำจากเหล็กซึ่งเหล็กมีความสามารถในการนำความร้อน แล้วก็ด้ามจับ เห็นไหมหูหม้อน่ะเราเอาความรู้เรื่องการนำความร้อนเนี่ยมาใช้ในการทำหูจับหม้อก็คือหูจับหม้อทำจากพลาสติกใช่ไหมคะพลาสติกเนี่ยเป็นฉนวนความร้อน สามารถนำความร้อนได้ไม่ดี ก็จะทำให้เรามือเราเนี่ยจับแล้วมือเราไม่ร้อนแต่ถ้าเป็นเหล็กอะมือเราจะร้อนใช่ไหมทีนี้การพาความร้อนแล้วก็จะเอาไปใช้ในการชาวประมงเนี่ยจะใช้การพาความร้อน ในเอามาใช้ประโยชน์ก็คือการลงบกลงทะเลนะคะ ก็จะเป็นการหาปลาอย่างนี้ก็จะดูลงบกลงทะเล แล้วก็การแผ่รังสีความร้อนอย่างเงี้ยก็จะเอาไปทำเตาไมโครเวฟแล้วก็ทำกระดาษฟอยล์รู้จักกระดาษฟอยล์ไหมที่มันจะวาวๆใช่ไหมคะ ซึ่งกระดาษฟอยล์เนี่ย จะมีความวาวความวาวเนี่ยจะแผ่รังสีได้ไม่ดี ก็จะเอากระดาษฟอยล์เนี่ยมาห่ออาหารทำให้อาหารเนี่ยคงสภาพได้ดี แล้วก็แบบคงความร้อนได้ดีเพราะว่ามันไม่แผ่รังสีได้ไม่ดีนะคะ โอเค ทีนี้ ครูมีคำถามให้นักเรียนตอบช่วยกันว่า การถ่ายโอนความร้อนแบบไหนที่อาศัยตัวกลางบ้างคะ มีอะไรบ้าง
มี
การอะไร
การนำความร้อน
การนำความร้อนอะไรอีกที่อาศัยตัวกลาง
การ
การพาความร้อนและอะไรอีกแล้วอะไรที่แปลกเพื่อนก็คือไม่อาศัยตัวกลางก็คืออะไรคะ
การแผ่
การแผ่รังสีความร้อนใช่ไหมคะโอเคนักเรียนทุกคนเก่งมาก ทีนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว <coughs> ครูจะให้นักเรียนครูจะแจกโควิดให้นักเรียนทุกคนแล้ว ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เขียนความรู้หรือความรู้สึกหรืออะไรต่างๆ <coughs> ที่ได้เรียนในคาบนี้ แล้วได้ความรู้อะไรบ้าง หรือว่ารู้สึกยังไงอะไรยังไงก็ เขียนแล้วก็เอามาแปะในกระดาษตรงที่ว่างนะคะ ใครคะที่ลงนะ เสร็จแล้วนั่งที่นะคะเสร็จแล้วนั่งที่นะเด็กๆปล่อยแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่สามารถทำผลงานได้แต่ละกลุ่มทำออกมาได้สวยมากก็สำหรับวันนี้ขอชื่นชมนะคะว่านักเรียนเรียบร้อยหมดทุกงานให้ความร่วมมือครูดีมากก็ขอบคุณทุกคน ที่น่ารักกับครูนะคะโอเคก็หัวหน้าบอก
ไม่ได้หมดความรู้